Ice water, so it's not it's not warm water. You get really, really cold immediately. It's crazy. So it's like, I don't know, thirty-five degrees or something outside, plus ice cold water permanently. It's really
เสน่ห์ของเทศกาลสงกรานต์ได้ขยายตัวออกไปนอกประเทศ ทำให้ชาวต่างชาติและยูทูบเบอร์สนใจมาสร้างเนื้อหาสงกรานต์ในเมืองไทยค่ะ เก็บภาพความประทับใจวันสงกรานต์ที่มีความสนุกสนาน รอยยิ้มและเสียงหัวเราะดังไปทั่วโลก เช่นเดียวกับคุณนาโอมิชาวเยอรมัน และแฟนหนุ่มคุณลุกชาวไอร์แลนด์ แห่งช่อง Two Mad Explorer ได้มาเที่ยวสงกรานต์ประเทศไทยค่ะประสบการณ์ของทั้งคู่ได้เผยแพร่ใน YouTube ให้เห็นสงครามที่มีกระสุนเป็นน้ำ ผลแห่งการปะทะเป็นความสุขและความสนุกสนาน
You go to the airport, really? <laughs> I think they will arrive wet at the airport. Ah, my God!
เทศกาลเล่นน้ำมีในหลายประเทศ เช่นพม่าลาวเขมรและอินเดีย แต่การเล่นน้ำเทศกาลสงกรานต์มีในเมืองไทยที่เดียว สงกรานต์มีทั่วประเทศทุกแห่งในไทย เป็นประเพณีเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ เป็นประเพณีเล่นน้ำสาดกัน โดยไม่ถือโทษโกรธกัน เนื่องจากเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไป และช่วยคลายร้อนในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นเวลาที่อากาศร้อนที่สุด สงกรานต์ในอดีตจะตรงกับช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหาร คนสมัยก่อนจึงคิดทำกิจกรรม เพื่อเป็นการพักผ่อนหลังจากทำงาน เปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พบกัน และได้เล่นสาดน้ำกันค่ะ เพื่อคลายร้อนในเดือนเมษายน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของประเพณีการเล่นน้ำ เป็นประเพณีที่งดงาม สะท้อนให้เห็นลักษณะความเป็นไทยได้อย่างเด่นชัด โดยใช้น้ำเป็นสื่อเชื่อมไมตรีสัมพันธ์
I'm currently running in. Happy New Year! <laughs> Happy New Year! Thailand! ขอบคุณค่ะ Currently running into the issue that I
ความโดดเด่นที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ใด จึงเป็นเทศกาลที่มีชีวิตชีวาและสีสัน กลายเป็นวัฒนธรรมประจำชาติไทยค่ะ และเป็นที่น่ายินดีว่ายูเนสโกได้ประกาศให้สงกรานต์ในประเทศไทย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระตุ้นให้ชาวต่างชาติเดินทางมาเยี่ยมชมเทศกาลแห่งความสุข สัมผัสความสนุก ความชุ่มฉ่ำ ประเพณีสงกรานต์จึงไม่ได้เป็นแค่วัฒนธรรมและประเพณีของไทยอีกแล้ว ยังได้รับความนิยมในหลายประเทศ เช่นฮ่องกงและไต้หวัน ก็มีการจัดเทศกาลสงกรานต์เหมือนในเมืองไทยค่ะ
Oh my God, no. No, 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 no!
It's freezing.
เทศกาลสงกรานต์กลายเป็นเทศกาลระดับโลก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นำเสนอเทศกาลสงกรานต์ผ่านสื่อชั้นนำ เช่น ซี เอ็น เอ็น และ บี บี ซี และได้เชิญผู้มีชื่อเสียงเดินทางมาประเทศไทยค่ะ เพื่อสัมผัสบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ พร้อมคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวในประเทศไทยประมาณ สิบห้า ล้านคน สร้างรายได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ถึง ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวในเดือนเมษายนปีนี้ถึง สาม ล้านคนค่ะ ในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติ เป็นช่วงที่ชาวยุโรปหนีความหนาวมาเมืองไทย และเป็นช่วงหยุดยาวสัปดาห์ทองของชาวจีน จึงส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวไทย และบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์จะคึกคักมาก รัฐบาลไทยได้โหมประชาสัมพันธ์จัดงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ยาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด วันทั่วประเทศ
And the sun is slowly beginning to set over Bangkok. I literally am losing my voice because I've been doing nothing but screaming and blasting people with water, of course. These guns have really come in handy, guys. Wow. What a crazy day it's been so far. And I believe as the sun goes down, it's only going to get crazier because a lot of people are trying to avoid the heat. Um, and because of that, a lot of people are still not out, but it is absolutely jam-packed here in Bangkok. And I can't say it enough, guys, but Happy New Year. This is just truly once in a lifetime. We are going to remember this day for the rest of our lives. I wish it was Songkran every day.
เรามาฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติที่ได้แสดงมุมมองต่อเทศกาลสงกรานต์ในไทยในช่อง Two Mad Explorer กันนะคะ ความคิดเห็นแรกได้บอกว่าสงครามโลกครั้งที่สามเริ่มต้นในประเทศไทย คนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทั่วโลก ต่างหยิบปืนออกมาเปิดฉากยิงบนถนน สาดกระสุนแห่งมิตรภาพและความสุขใส่กันอย่างไม่หยุดยั้งคาดว่างานนี้จะโด่งดังไปทั่วโลกในปีนี้และปีต่อๆไปอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่าสงกรานต์ไม่ใช่ของคนไทย มันเป็นของคนทั่วโลก ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวอินเดียได้บอกว่าสวัสดีปีใหม่เพื่อนชาวไทย ฉันเป็นคนอินเดีย ในอินเดียก็มีการฉลองวันนี้อย่างกว้างขวางทั่วประเทศ ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่าสงกรานต์เป็นเทศกาลสร้างสรรค์ที่ทำให้ทุกคนได้พักผ่อน ไม่มีการข่มขู่หรือทำร้ายกัน มีการเล่นอย่างสนุกสนาน ผมชอบสงกรานต์ในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่าสงกรานต์สาดน้ำ ดีใจที่ได้เห็นชาวต่างชาตินั่งรถตุกๆ ทุกคนสนุกสนานกับกิจกรรมสงกรานต์ ผมหยุดยิ้มไม่ได้ ที่เห็นพวกคุณสนุกกับเทศกาลนี้ น่าจะเป็นช่องที่มีความสุขที่สุด ในการเผยแพร่การฉลองสงกรานต์ของไทย ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่า ดูไปก็สนุก เหมือนได้อยู่ในเหตุการณ์ ได้เห็นวัฒนธรรมไทย ดีใจที่คนทั่วโลกยอมรับเทศกาลสงกรานต์ไทย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและปลอดภัย คนไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดี ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่า ผมอยากไปเที่ยวสงกรานต์ที่ประเทศไทย มันดูสนุกมาก โดยเฉพาะเวลาที่พวกคุณนั่งรถตุกๆ ทำให้ผมหัวเราะติดต่อกันเลย ผมเชื่อว่าคุณจะกลับมาเที่ยวสงกรานต์อีกครั้งในปีต่อไป ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยได้บอกว่า คุณได้ประชาสัมพันธ์เทศกาลสงกรานต์ให้กับทุกคนในโลก ขอขอบคุณจากใจ ขอให้สนุกและมีความสุขในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่า สงกรานต์ไทยเล่นได้ทั่วโลกเหมือนเล่นมวยไทย มันเป็นสากลไปแล้ว แต่จะให้เข้าถึงบรรยากาศที่สนุกสนานสุดๆ ต้องมาเล่นในประเทศไทยเท่านั้น
And all of that without alcohol. <laughs> I think we lost one Dan Bangkok. Where did he go?
ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่า ความอัศจรรย์ที่มีการสาดกระสุนเหล็กห้ำหั่นกัน ประเทศไทยเกิดสงครามโลก ชาวต่างชาติเข้ามาห้ำหั่นกันด้วยกระสุนน้ำความแรงต่ำ ประเทศนี้ช่างสวยงาม มันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นทุกปี เป็นสงครามที่มีแต่รอยยิ้มทำให้คนมีความสุขและสนุก ความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนได้บอกว่า มันเป็นเทศกาลสนุกสนานที่สุด เป็นประเพณีที่มีแต่ความสนุก มีแต่รอยยิ้ม ฉันอิจฉาพวกคุณจังเลย ฉันเป็นคนไทยที่อาศัยในฟินแลนด์ ดูแล้วทำให้ฉันคิดถึงเมืองไทยมาก อยากกลับไปเล่นสงกรานต์ ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่า เป็นความสุขที่พบได้ในประเทศไทย เทศกาลน้ำอาจมีในประเทศอื่น แต่ไม่ใช่สงกรานต์แบบเดียวในเมืองไทย สงกรานต์เป็นเทศกาลน้ำที่ดีที่สุดในโลก ที่คุณควรมาเยี่ยมชม และมีส่วนร่วมในความเพลิดเพลินเหล่านี้ ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่า เป็นเทศกาลเล่นน้ำที่คนไทยเล่นกันทั่วประเทศ เป็นสงครามน้ำที่ยิงกันและไม่มีใครตาย มีแต่เสียงหัวเราะที่มีความสุข คนไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวได้ดี
Huh? Ten each?
Ah, okay. <laughs>
ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่าผมเพิ่งทราบจากคลิปของคุณว่ามีการขายน้ำบนถนนด้วย อยากให้รัฐบาลไทยเตรียมน้ำสะอาดให้นักท่องเที่ยวเล่นฟรี ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่าผมชอบที่เห็นรถตุกๆขับซิ่ง คนขับอยากให้พวกคุณตื่นเต้น เขาจอดและให้คนปะแป้ง ยิ่งคุณร้อง คนขับก็นึกว่าคุณสนุก ทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในงานความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่าสงครามเดียวในโลกที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้ คือสงครามน้ำในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปได้บอกถึงความประทับใจในการมาเล่นสงกรานต์ในไทยว่ามันสนุกมากที่มาฉลองเทศกาลปีใหม่กับคนไทย อยากกลับมาอีกทุกปี คนไทยยังคงรักษาประเพณีนี้และเผยแพร่ไปประเทศอื่นทั่วโลก ความคิดเห็นต่อไปได้บอกว่าคุณอยู่ในสงครามแห่งความสุข เพราะปืนของคุณแค่สาดน้ำและหัวเราะ ไม่ใช่เพื่อฆ่าทำให้ผู้คนตาย มันเป็นสงครามที่ทำให้คนทั้งโลกรักกันแบบไม่มีเงื่อนไข ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นชาวไทยได้บอกว่า ถนนทุกส่วนในประเทศไทยกลายเป็นสมรภูมิสงครามน้ำ ผู้คนทุกเชื้อชาติทุกศาสนาและทุกวัย เข้ามาทำสงครามครั้งนี้ด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะคนไทยดีใจที่เทศกาลสงกรานต์นำความสุขมาให้ทุกคน เราสัญญาว่าปีหน้าประเทศไทยจะทำให้ดีขึ้นสำหรับผู้มาเยือนทุกคน ท่านผู้ชมฟังชาวต่างชาติพูดถึงเทศกาลความสุขสงกรานต์ในประเทศไทยแล้ว ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไร เชิญแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขสนุกในวันสงกรานต์ค่ะ